หอการค้าถกธรรมนัสตั้งดันกรอ.กษ.ชง 7 ข้อเสนอธุรกิจเกษตร นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเข้าพบและหารือกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่งและยื่นข้อเสนอภาคเอกชนในการยกระดับภาคเกษตรและอาหารของประเทศณห้องประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสนั่นเปิดเผยภายหลังการหารือว่าภาคเอกชนอยากให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสนับสนุนแหล่งเงินทุนมาตรการลดต้นทุนภาคการเกษตรและการบริหารจัดการน้ำเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากอย่างเป็นระบบขณะที่หอการค้าและภาคเอกชนพร้อมสนับสนุนองค์ความรู้รวมถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆผ่านเครือข่ายหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศไปพร้อมกัน โดยในอนาคตหากสามารถยกระดับการทำเกษตรสมัยใหม่ได้อย่างเป็นรูปธรรมเกษตรกรกว่า 27 ล้านคนที่ถือเป็นส่วนใหญ่ของประเทศจะมีรายได้ที่สูงขึ้นเกิดการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันและสามารถลดความเหลื่อมล้ำที่เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลได้อย่างแท้จริง นายสนั่นระบุว่าวันนี้หอการค้าได้ขอให้กระทรวงเกษตรพิจารณาจัดตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐและภาคเอกชนหรือกรอ.กส.ซึ่งจะช่วยสร้างความร่วมมือภาครัฐและภาคเอกชนในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและมีความต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดรวมถึงยื่นข้อเสนอแนะเร่งด่วนของธุรกิจเกษตรและอาหารต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อร่วมขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหาผ่านคณะกรรมการกรอ.กส.โดยมีข้อเสนอใน 7 ประเด็นสำคัญประกอบด้วย 1. การส่งเสริมความมั่นคงและความยั่งยืนด้านอาหารซึ่งภาคเกษตรเป็นส่วนสำคัญที่มีการขับเคลื่อนในเขตความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเปกโดยการประชุมรัฐมนตรีความมั่นคงอาหารเอเปกได้เห็นชอบในการผลักดันให้ดำเนินการส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงอาหารในภูมิภาคเอเปกรวมถึงการหารือเกี่ยวกับนโยบายแนวทางในการรับมือกับประเด็นท้าทายด้านความมั่นคงอาหารความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศซึ่งหอการค้ายินดีร่วมขับเคลื่อนนโยบาย 3S เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยอาหารให้ได้มาตรฐานสากลตลอดจนร่วมส่งเสริมการขับเคลื่อนภาคเกษตรด้วย BCG โมเดลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นสินค้าเกษตรและอาหารของไทยมีผลผลิตที่มีความปลอดภัยและมีคุณภาพมาตรฐานพร้อมเป็นครัวโลก 2. การรักษาเสถียรภาพความมั่นคงทางทะเลเสนอให้กระทรวงเกษตรประสานงานสมาคมการค้าและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องร่วมขับเคลื่อนและรักษาเสถียรภาพความมั่นคงทางทะเลโดยมาตรการป้องกันปัญหาการประมงผิดกฎหมายตลอดจนการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานเพื่อยกระดับอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของประเทศไทยให้อยู่ในระดับหนึ่งในปี 2024 3. การสร้างความสมดุลภาคธุรกิจเกษตรและอาหาร เสนอให้กระทรวงเกษตรกำหนดนโยบายเพื่อสร้างความสมดุลและเสถียรภาพการนำเข้าส่งออกภาคเกษตรและอาหารระหว่างเกษตรกรและผู้ประกอบการส่งออกเพื่อให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนด้านเกษตรกรของอาหารไทย 4. การส่งเสริมการสร้างเกษตรมูลค่าสูงผ่านการขับเคลื่อนเชิงพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาหอการค้าได้มีการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงที่ถือเป็นศักยภาพและโอกาสที่สำคัญของประเทศไทยโดยใช้จังหวัดเป็นผู้นำการขับเคลื่อนเนื่องจากมีความเข้าใจในศักยภาพของพื้นที่โดยขับเคลื่อนในพื้นที่นำร่องแล้ว7จังหวัดรวมถึงตั้งเป้าหมายขยายพื้นที่จังหวัดเป้าหมายเพิ่มอีก5จังหวัดในปี 2567 ได้แก่ชัยนาทเพชรบูรณ์ชัยภูมิอุบลราชธานีและพัทลุง 5. การส่งเสริมธุรกิจอาหารแปรรูปและอาหารแห่งอนาคตเสนอให้ผลักดันการจัดทำระบบอาหารที่มีการกล่าวอาหารเชิงหน้าที่เพื่อให้ผู้ประกอบการทุกระดับสามารถยืนยันกล่าวอ้างเชิงสุขภาพด้วยเอกสารหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในรูปแบบออนไลน์โดยครอบคลุมผลผลิตการเกษตรอาหารปรุงสดและอาหารท้องถิ่นเพื่อพัฒนาไปสู่อาหารมูลค่าสูงพร้อมทั้งส่งเสริมนโยบายและขับเคลื่อนธนาคารอาหารของประเทศไทยเพื่อความมั่นคงทางอาหาร 6. การส่งเสริมธุรกิจประมงและอุตสาหกรรมต่อเนื่องโดยหอการค้าไทยเสนอให้สนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาสายพันธุ์กุ้งปลอดโรคพร้อมทั้งสนับสนุนแนวทางการส่งเสริมและลดภาระต้นทุนการเลี้ยงให้กับเกษตรกรรวมไปถึงห่วงโซ่อุตสาหกรรมตลอดจนลดภาษีการนำเข้าวัตถุดิบเพื่อผลิตเป็นอาหารสัตว์พร้อมทั้งได้ให้กระทรวงเกษตรส่งเสริมสินค้าเกษตรอาหารประมงและการอำนวยความสะดวกในการส่งออกนำเข้าเพื่อการแก้ปัญหาวัตถุดิบภาคการประมงที่ไม่เพียงพอต่ออุตสาหกรรมการผลิตและการส่งออกควรมีการผ่อนปลนการนำเข้าวัตถุดิบสัตว์น้ำแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและส่งออกซึ่งต้องไม่กระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงภายในประเทศตลอดจนส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและปกป้องสัตว์น้ำเศรษฐกิจของไทยได้แก่ปลากระพงปลานิลและกุ้งก้ามกรามเป็นต้นและ 7. การส่งเสริมธุรกิจปศุสัตว์และแปรรูปเสนอให้กระทรวงเกษตรเร่งรัดยกระดับมาตรฐานฟาร์มปศุสัตว์ไทยโดยเฉพาะกลุ่มโคเนื้อแพะเนื้อและแพะนมพร้อมทั้งเสนอให้เร่งรัดการเพิ่มจำนวนโรงฆ่าสัตว์โรงตัดแต่งเนื้อสัตว์โรงคัดบรรจุที่ได้มาตรฐาน GMP ทุกจังหวัดที่มีศักยภาพ ตลอดจนเร่งรัดปราบปรามผู้ลักลอบนำเข้าหรือส่งออกสินค้าปศุสัตว์อย่างเข้มงวดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศรวมทั้งประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้ร้านค้าสินค้าปศุสัตว์โดยเฉพาะตลาดสดได้เข้าร่วมโครงการปศุสัตว์โอเคเพื่อสร้างมาตรฐานสินค้าคุณภาพและสร้างความน่าเชื่อถือและยอมรับให้กับผู้บริโภค